U เท่ากับ U เนี่ยเรามาปรับใช้กับผู้ที่อยู่ร่วมกับเชื้อ HIV ที่สามารถกินยาต้านไวรัสเนี่ยครับจนสามารถกดเชื้อได้แล้ว พอกดเชื้อได้แล้วปุ๊บก็คือไม่พบในกระแสเลือด เราจะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ undetectable แล้ว เท่ากับ untransmittable ก็คือไม่สามารถส่งต่อโรคนี้ให้กับผู้อื่นได้แล้วในบริบทของการมีเพศสัมพันธ์
ข้อมูลที่เรากำลังพูดถึงเรื่องของ U เท่ากับ U ที่เป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เนี่ยค่ะ ก็จะมาจากงานวิจัยนะคะ 3 ชิ้นหลักๆเลย ตั้งแต่ปี 2008 มาเนี่ยมันเริ่มมีการพูดเรื่อง U เท่ากับ U แต่ยังไม่ได้ใช้คำนี้นะคะ ก็จะเป็นการที่มีกลุ่มคุณหมอทางสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยค่ะเขาออกมาประกาศเป็นเรียก Swiss Statement นะคะ บอกว่าผู้ติดเชื้อซึ่งกินยาต้านไวรัสจนกดเชื้อ viral load ได้ตรวจไม่เจอเนี่ยจะไม่สามารถถ่ายทอดเชื้อ HIV ให้ใครได้ทางเพศสัมพันธ์นะคะประกาศออกมาแบบนี้ค่ะปรากฏคนไม่เชื่อบอกว่าไม่เห็นมีการศึกษาวิจัยค่ะมันก็เลยเกิด3การศึกษาวิจัยที่เชิญผู้ที่เป็นคู่ผลเลือดต่างจำนวนทั้งหมดเกือบ 3,000 คู่นะคะจากหลากหลายทวีปเกิดเพศสัมพันธ์ที่ไม่ใช้ถุงยางอนามัยทั้งหมดเนี่ยประมาณ 130,000 ครั้ง ผลออกมาก็คือไม่มีใครติดเชื้อขึ้นมาเลยสักคนหนึ่งเพราะฉะนั้นคือถ้าในเชิงของสาธารณะถ้าเราอยากที่จะให้การสื่อสารนี้เป็นไปเพื่อความเข้าใจ การใช้ชีวิตของผู้ติดเชื้อในยุคปัจจุบันเราก็คงต้องพูดให้ชัดเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะคะว่ากินยาดีแล้วก็กดเชื้อ HIV ได้ก็เท่ากับไม่ส่งต่อเชื้อให้ใครเราไม่ใช่ตัวแพร่เชื้อภาษาอังกฤษเขาก็ชอบใช้คำว่าเหมือนเป็น infectious agent นะคะคือเราเหมือนสกปรกอยู่ตลอดเวลาค่ะพร้อมที่จะเอาเชื้อเนี่ยไปฟุ้งไปกระจายให้กับใครเนี่ยค่ะอยู่ตลอดเวลาซึ่งใครรู้สึกว่าตัวเองเป็นแบบนั้นเนี่ยมันไม่มีความมีคุณค่าในตัวเองหรอกค่ะเราก็จะรู้สึกตัวเองผิดอยู่ตลอดเวลามีความละอายใจอยู่ตลอดเวลาเวลาจะมีใครมาจีบอยากที่จะเป็นแฟนกับใครก็จะรู้สึกว่าผิดหรือเปล่าที่คิดแบบนี้นะแล้วถ้าไปถึงขั้นที่ว่าโอเคตกลงเป็นแฟนกันแต่งงานกันมีเพศสัมพันธ์กันทุกครั้งที่กอดกันจูบกันหรือมีเพศสัมพันธ์กันก็รู้สึกผิดบาปอยู่ตลอดเวลาซึ่งสิ่งเหล่านี้จริงๆแล้วมันไม่เป็นความจริงเลยใช่ไหมคะเรื่องพวกนี้ค่ะจบไปได้เลยเขาไม่สามารถแพร่เชื้อให้ใครเนี่ยค่ะได้